สวัสดีครับพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม BOOMz Crayfish นะครับวันนี้มา รีวิวนะครับในการเลี้ยงกุ้งฉบับมือใหม่นะครับซึ่งใช้ เงินลงทุนไม่เยอะนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้เป็นกระบะปูนนะครับ สามารถซื้อได้ที่ไทยวัสดุนะครับหรือว่าร้านวัสดุก่อสร้าง อันนี้จะประกอบด้วยนะครับผมจะแยกด้วยกันก็คือที่เลี้ยงนะครับที่เลี้ยงจะเป็นกระบะปูน2คือระบบออก ตัวนี้ใช้น้ำวนนะครับ ผมใช้ปั๊มนะครับนี่ไง เนี่ยปั๊ม AP ครับ Sonic AP 1600นะครับ ต่อครับสายขึ้นมาแล้วก็ผ่านท่อ PVC นะครับ เนี่ยแล้วก็เจาะรูนะครับอันนี้ก็คือน้ำสามารถหมุนเวียนได้นะครับสร้างออกซิเจนในตัวเนี่ยตัวนี้ครับ ก็เป็นต้นทุนที่ว่าถูกนะครับ อันนี้ระบบที่2ก็คือใช้ปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้ครับ อันนี้คือระบบที่2นะครับก็คือเราใช้ปั๊มลมนะครับสูดอากาศแล้วก็ทำท่อพักนะครับแล้วก็มาเจาะรูแบบเนี้ย แล้วก็ให้ลมนะครับไป อัดใต้น้ำนะครับเพื่อสร้างออกซิเจนนะครับ2ระบบด้วยกันตัวนี้จะเป็น AP 40นะครับ สองระบบมือใหม่นะครับ ผมแนะนำนะครับเป็นง่ายๆคือ ซื้อนะครับเป็นเนี่ยครับ กระบะกวนปูน ใช้ต้นทุนไม่เยอะนะครับอย่างเช่นตัวนี้ประมาณ500นะครับกระบะกวนปูนบวกกับตัวปั๊ม AP 1600นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 200-300 แล้วก็ท่อ PVC 4 หุ่น ใช้ตัวฝาปิดนะครับแล้วก็ ใช้นะครับ ตัวแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับท่อต่อเกลียวในนะครับใช้แปรงสีดำนี้ซื้อในได้ที่สามารถซื้อได้ที่ ร้านขายอุปกรณ์เกษตรนะครับแล้วก็แปลงต่อสายแป๊บนะครับเพื่อจะไปพันกับตัวปั๊มนะครับดูดน้ำจากอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มาปล่อยอีกฝั่งหนึ่ง เราสามารถสร้างออกซิเจนได้ในตัวนะครับเราไม่ต้อง ใช้ปั๊มลมก็ได้ครับเราทำระบบหมุนน้ำ ระบบหมุนเวียนน้ำแบบนี้ก็ได้นะครับลดต้นทุนสำหรับมือใหม่นะครับ ก็มือใหม่อยากจะเลี้ยงนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยครับประหยัดที่สุดแล้ว นะครับไม่ต้องใช้แบบบ่อแบบนี้นะครับบ่อแบบนี้ก็ต้องลงทุนนิดนึง เราทำง่ายๆนะครับซื้อแล้วก็สามารถอีกอย่างหนึ่ง ซื้อมาปุ๊บ เอาล้างนะครับสไลด์สักน้ำสองน้ำ ก็เลี้ยงได้เลยครับ ตัวนี้ปล่อยกุ้งนะครับ1นิ้วก็ได้อยู่ประมาณสัก 400-500 ตัวนะครับแต่ว่า พอเลี้ยง1นิ้วไปได้ประมาณสัปดาห์หรือ2สัปดาห์นะครับ ก็ต้อง แยกคัดเพศนะครับ ไปอีก กระบะหนึ่งนะครับ เราสามารถทำเป็นคอนโดก็ได้ครับ เอากระบะตัวนี้ครับ ต่อขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นไปนะครับ ลักษณะเหมือนคอนโดแบบนี้ฮะ แต่ว่าเปลี่ยนจากไอตัว ไอนิตะจากคอนโดนะครับ เปลี่ยนเป็นตัว กระบะปูนแทนนะครับ กระบะกวนปูนเนี่ย เราสามารถทำเป็นชั้นเป็นชั้นได้ พื้นที่จำกัด ก็ สามารถเลี้ยงได้ครับตัวนี้ ใช้งานถือว่าโอเคนะครับ ก็สร้างนะครับที่หลบซ่อน ใส่ท่อนะครับ ก็ฝากนะครับแฟนเพจนะครับ Facebook BOOMz Crayfish นะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้ครับ กิจกรรมจัดอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจกก้ามแดงหรือแจกโค้ดนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ